สวัสดีครับนักเรียน วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของการเขียนโปรแกรมภาษา Python สวัสดีครับนักเรียน วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามาดูก่อนว่าภาษา Python เนี่ยคืออะไร ภาษา Python นะครับเป็นภาษาที่ใช้สำหรับการเขียนโปรแกรมที่เป็นภาษาสคริปต์ถูกสร้างขึ้นมาโดย Guido van Rossum นะครับ สร้างขึ้นมาในปี พ.ศ. 2533 แต่ว่าในปัจจุบันเนี้ยถูกดูแลโดยมูลนิธิซอฟต์แวร์ Python โดยภาษา Python เนี่ยมีโครงสร้างของภาษาแล้วก็โครงสร้างของคำสั่งเนี่ยที่ไม่ซับซ้อน สามารถเข้าใจได้ง่าย ข้อดีของภาษา Python เนี่ยก็คือสามารถทดสอบการทำงานของคำสั่ง แล้วก็ตรวจสอบผลลัพธ์ของการทำงานเนี่ยได้ในทันที เมื่อมีข้อผิดพลาดเนี่ยเราก็สามารถแก้ไขได้ในทันที อีกทั้งเนี่ยสามารถนำไปใช้ในเรื่องของการเขียนโปรแกรมที่มีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น ในการทำงานจริงได้ในอนาคตด้วย ต่อมาเนี่ยเรามาดูกันในเรื่องของตัวแปรก่อน ตัวแปรคืออะไร ตัวแปรเนี่ยเขาบอกว่าตัวแปรเนี่ยใช้สำหรับการอ้างอิงค่าข้อมูล โดยตัวแปรเนี่ยจะถูกกำหนดค่าด้วยเครื่องหมายเท่ากับพูดให้ง่าย ๆ ก็คือตัวแปรเนี่ยคือเหมือนชื่อเหมือนการสร้างชื่อขึ้นมาหนึ่งชื่อนั่นเอง แล้วเก็บชื่อนั้นไว้ ต่อมาเรามาดูในเรื่องของการตั้งชื่อตัวแปรกัน การตั้งชื่อตัวแปรเนี่ยสามารถประกอบด้วยตัวเลข ตัวอักษรหรือว่าเครื่องหมายที่ขีดเส้นใต้เท่านั้น 3 ตัวนะ ตั้งชื่อตัวแปร ตัวแรกคือตัวเลข 2 ตัวอักษร 3 ก็คือเครื่องหมายขีดเส้นใต้เรามาดูตัวแรกที่เป็นตัวอักษรก่อน ตัวอักษรตัวแรกที่เขากำหนดขึ้นมาคือ c เท่ากับ 16ชื่อตัวแปรของเราก็คือ c นั่นเอง โดย c เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ 16 นั่นเอง ต่อมาคือ cat cat คือแมวเราตั้งชื่อขึ้นมาว่าชื่อ cat นะ cat เท่ากับการ์ตูนแมวตัวนี้อาจจะชื่อการ์ตูนก็ได้ ต่อมาคือ year year ก็คือปีหรือว่าเท่ากับ 12 ก็คือ year จะมีค่าเท่ากับ 12 อันนี้คือการตั้งชื่อแบบตัวอักษรต่อมาคือการตั้งชื่อแบบเครื่องหมายขีดเส้นใต้เราอาจจะเอาเครื่องหมายขีดเส้นใต้เนี่ยมาขึ้นนำหน้าก็ได้อย่างเช่นคำว่า name แล้วขีดเส้นใต้แล้วก็ name เท่ากับJIRAKITนั่นเองแล้วถ้าตั้งชื่อแบบตัวเลขล่ะ เราอาจจะเอาตัวเลขขึ้นมานำหน้าก่อน หรือว่าเอาตัวเลขเนี่ยไว้ด้านหลังก็ได้อย่างเช่น 1 st name st name เนี่ย1 st name เนี่ยอาจจะเท่ากับ 10หรือว่าไม่เอาอาจจะแค่ตั้งชื่อแบบตัวอักษรธรรมดาก็คือ nickname ชื่อเล่นเท่ากับกิจก็ได้ ในเรื่องของตัวแปรนะ ต่อมาในเรื่องของ keyword keyword เนี่ยก็คือคำที่ไม่สามารถเอามาตั้งเป็นตัวแปรได้ หรือว่าไม่สามารถตั้งเป็นชื่อได้นั่นเอง โดยคำเนี่ยอาจจะมีหลากหลายคำเลยนะ อันนี้ตัวอย่างที่ครูยกขึ้นมาเนี่ยอาจจะมีแค่ and in is if class return or not for อันนี้คำพวกนี้ไม่สามารถเอามาตั้งชื่อได้นะ ถ้าเอามาตั้งชื่อเนี่ยโปรแกรมของเราก็จะ error ไม่สามารถทำงานได้นั่นเอง ต่อมาเนี่ยเราจะมาดูในเรื่องของการแปลงชนิดข้อมูลหรือว่าชนิดข้อมูลกันก่อน ชนิดข้อมูลตัวแรกที่เราจะเรียนกันก็คือ int หรือว่าชื่อจริงๆของมันคือ integer integer เนี่ยจะเป็นการรับข้อมูลชนิดตัวเลขแต่ต้องเป็นจำนวนเต็มนะ int เราเรียกกันสั้นๆว่า int นะ int เนี่ยรับได้เฉพาะตัวเลขหรือว่าจำนวนเต็ม อาจจะเป็น 1 2 3 4 5 อันนี้เรื่อยๆเลย แต่ขอให้เป็นจำนวนเต็มนะ ต่อมาเป็น float float เนี่ยก็รับตัวเลขเหมือนกัน แต่ว่า float เนี่ยจะรับเป็นแบบทศนิยม ทศนิยมอาจจะรับเป็นเวลาเรากรอกข้อมูลเนี่ยเราอาจจะกรอกแค่ 3.14 4.53 หรือว่า 1 ถ้ากรอกแค่ 1 อย่างเงี้ยทศนิยมของมันก็คือ 1.00 นั่นเอง ต่อมาเป็น str หรือว่า string นั่นเอง string เนี่ยจะเป็นการรับข้อมูลชนิดตัวอักษร สามารถเก็บข้อมูลเนี่ยได้เป็นประโยคหรือว่าเป็นข้อความก็ได้นะ ข้อดีของ string เนี่ยมันสามารถเก็บได้หมดเลย แต่ว่ามันไม่สามารถเอามาคำนวณได้นะ อย่าง int อย่าง float เนี่ยเราสามารถไปเอามาคำนวณเลขได้ เอามาบวกลบคูณหารกันได้ แต่ว่า string เนี่ยไม่สามารถเอามาทำได้นะ ต่อมาก็คือในเรื่องของการรับค่าข้อมูลเข้า เราจะใช้คำสั่ง input input คือการนำข้อมูลเข้าจากคีย์บอร์ด เวลาพิมพ์เข้าไปเนี่ยต้องมีคำสั่ง input นะคำสั่ง input เราจะรับค่าจากตอนไหน จากตอนที่เราประกาศค่าตัวแปรอย่างตัวอย่าง เราประกาศค่าตัวแปรไว้เป็น height height เท่ากับ input เนี่ย input มาละ แล้วก็วงเล็บ วงเล็บเสร็จเนี่ย เราสังเกตตัวนี้ เครื่องหมายตัวนี้ double quote เราเรียกว่า double quote หรือว่าเรียกว่าฟันหนูก็ได้ อะไรก็ตามที่อยู่ภายใต้ double quote หรือว่าฟันหนูเนี่ย ตรงนี้จะเป็นข้อความ จะเป็นแค่ข้อความนะ มันจะเป็นแค่ข้อความ เวลาเราพิมพ์เข้าไปเนี่ย hi ตัวนี้มันก็จะแสดงผลขึ้นมา hi แล้วก็จุดๆๆไว้ แล้วก็พิมพ์ตัวเลขเข้า input คือการกรอกข้อมูลเข้านั่นเอง เราจะพิมพ์เป็นข้อความหรือตัวเลขก็ได้มาดูตรงนี้ก่อน บรรทัดนี้นะ บรรทัดนี้ height input height แล้วก็จุดๆไว้เนี่ย อันเนี้ยจะรับข้อมูลแบบ string โดย Python เนี่ยจะรับข้อมูลแบบ string เสมอ แต่ถ้าสมมติว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยากเปลี่ยนจาก string เนี่ยเราต้องการรับค่าเป็นตัวเลข อย่างส่วนสูงของเราเนี่ย มันต้องเป็นตัวเลขใช่ไหม เราจะรับค่าเป็นตัวเลขแล้วก็เอามาคำนวณ เราเวลาเรา input เข้ามาหรือว่าประกาศค่าตัวแปรเนี่ยก็คือมาดูบรรทัดที่ 2 นะ ก็คือ height เท่ากับ int int จำได้ไหมเอ่ยว่า int รับข้อมูลแบบไหน int ก็รับข้อมูลแบบจำนวนเต็ม แล้วค่อยมาวงเล็บนะ แล้วก็มาเป็น input height เวลากรอกข้อมูลเข้าตัวเนี้ย มันจะกรอกข้อมูลเข้าเป็นจำนวนเต็มละ เป็นตัวเลข เราสามารถกรอกตัวเลขได้ แล้วก็สามารถไปคำนวณได้ แต่ไม่สามารถกรอกเป็นตัวหนังสือได้นะกรอกได้แค่เป็นตัวเลขนะ ต่อมาอ่านอีกนิดนึงแต่ถ้าสมมติว่าใครบอกครูถ้าหนูอยากเปลี่ยนอ่ะ อยากเป็น float ต้องทำยังไง เราเปลี่ยนแค่ตรงที่แดงๆนะตัวแดงๆที่ครูขีดเส้นไว้ให้ เปลี่ยนจาก int ให้เป็น float เท่านี้เราก็สามารถรับข้อมูลแบบทศนิยมได้แล้วนั่นเอง แล้วแสดงผลลัพธ์ออกมาล่ะ วิธีการแสดงผลลัพธ์เราจะใช้คำสั่ง print คำสั่ง print เนี่ยเป็นคำสั่งสำหรับการแสดงผลลัพธ์ออกทางหน้าจอ วิธีการก็คือ แล้วก็สั่งคำสั่ง print แล้วก็ print วงเล็บเปิด เครื่องหมายฟันหนูมาอีกแล้วเครื่องหมายฟันหนูเนี่ยก็หมายถึงว่าเป็นข้อความนะ จะแสดงผลที่เป็นข้อความ อะไรก็ตามที่อยู่ภายใต้คำสั่งฟันหนูนี่หรือว่า double quote ของเราเนี่ยตรงนี้จะเป็นข้อความธรรมดาเลย เดี๋ยวเรื่องตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปพิมพ์โปรแกรมกันอีกทีนึง เดี๋ยวจะครูจะพูดตรงนั้นอีกให้อีกทีนึงนะ ตัวนี้จะกลายเป็น height จุดจุดมันก็จะบอกเราปริ้นออกมาก็ปริ้นเป็น height ตัวนี้ ส่วน height ตัวเนี้ยก็คือตัวแปร ให้ตัวนี้เป็นตัวแปรนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ height ตัวเนี้ยจะเป็นแค่ตัวแปรที่เรากรอกข้อมูลเข้าไปสมมุติว่าเรากรอก 16 ตรงนี้จะกลายเป็น 16 เวลาปริ้นออกมาก็จะเป็น height เท่ากับ 16 นั่นเอง อันนี้จะเป็นตัวแปรนะเดี๋ยวเราตอนนี้อาจจะแบบงงครูต้องยังไงอะไรยังไง เดี๋ยวเราไปเขียนโปรแกรมกันอีกทีนึง เดี๋ยวครูจะอธิบายตรงนั้นให้เราฟังอีกทีนึงนะต่อมาเราจะมาเริ่มเรียน Python ละ ก่อนจะไปถึงการเขียนโปรแกรมเนี่ยจำได้ไหมเอ่ยเราต้องทำอะไรก่อน เราต้องเขียนรหัสลำลองกันก่อน และลำลองหรือรหัสจำลองนั่นเองโดยที่ครูยกตัวอย่างขึ้นมาคือการหาค่าดัชนีมวลกายหรือว่า BMI ของเรานั่นเอง การเขียนรหัสลำลองอย่างแรกเลยก็คือเริ่มต้น พอเราเริ่มต้นเสร็จปุ๊บหนึ่ง จะหาค่าดัชนีมวลกายเนี่ยเราต้องรู้ส่วนสูงเราก็ต้องรับค่าส่วนสูงขึ้นมา โดยพอรับค่าส่วนสูงเนี่ยเราก็ประกาศตัวแปรเป็น height ไว้ 2รับค่าน้ำหนัก เราก็ประกาศค่าตัวแปรของน้ำหนักเอาไว้นั่นเอง 3เราต้องแปลงค่านะแปลงค่าจากเซนติเมตรเป็นเมตร เอ้าทำไมต้องแปลงค่าล่ะจำได้ไหมเอ่ยว่าสูตรของ BMI หรือว่าค่าดัชนีมวลกายของเราก็คือน้ำหนักหารด้วยส่วนสูงยกกำลังสองแต่ว่าส่วนสูงต้องเป็นเมตรแต่ส่วนสูงของเราเวลาเรากรอกข้อมูลเข้ามาอย่างเงี้ย มันกรอกข้อมูลมาเป็น ส่วนสูงที่เป็นเซนติเมตรอย่างเช่นครูกรอกข้อมูลเข้าไปว่าครูเนี่ยสูง168เซนติเมตร เราก็ต้องแปลงจากเซนติเมตรให้เป็นเมตรก็คือต้องหารด้วย100นั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็จะประกาศตัวแปรขึ้นมาอีกตัวหนึ่งก็คือคำว่า m m เนี่ยของเราจะหมายถึงเมตรก็ได้ m เท่ากับ height หารด้วย100เราก็จะเอาค่าส่วนสูงของเราที่เรารับมาเนี่ยมาหารด้วย100แล้วก็ไปเก็บไว้ที่ m นั่นเอง แล้วก็มาคำนวณค่า BMI โดยค่า BMI ที่ครูบอกไปก็คือน้ำหนักหารด้วยส่วนสูงยกกำลังสองแต่ว่าส่วนสูงเนี่ยเป็นเมตรใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็กลายเป็น m คูณ m ทำไมถึงกลายเป็น m คูณ m มาล่ะไหนบอกว่าเป็นส่วนสูงยกกำลังสองส่วนสูงยกกำลังสองคือตัวเลข2ตัวเลขเนี้ยมาคูณกันอย่างเช่น9อะไรเอ่ยยกกำลังได้9ก็คือ3คูณ3ก็คือ3ยกกำลังสองได้9หรือว่า25เนี่ยก็เกิดจาก5ยกกำลังสองก็คือ5คูณ5นั่นเอง อันนี้ก็เหมือนกันก็จะกลายเป็น m คูณ m เพราะว่าเรายังไม่รู้ไงว่าส่วนสูงเนี่ยได้มาเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเราต้องประกาศค่าเป็น m ไว้ก่อน เสร็จแล้วเราก็มาเมื่อคำนวณค่า BMI ของเราเสร็จเนี่ยเราก็แสดงผลของค่า BMI ของเรา แล้วก็จบการทำงานนั่นเอง พอเราเขียนรหัสจำลองเสร็จปุ๊บหรือว่ารหัสจำลองของเราเนี่ยเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็เริ่มมาเขียน flowchart กันแล้วก็สัญลักษณ์เริ่มเข้าเอาสัญลักษณ์เข้ามาช่วยแล้วมันจะได้ง่ายมากยิ่งขึ้นตัวแรกเราก็เริ่มต้นการทำงาน แล้วก็รับค่าส่วนสูงใช้สี่เหลี่ยมได้ขนาดรับค่าส่วนสูง รับค่าน้ำหนัก ตอนนี้เราได้ส่วนสูงกับน้ำหนักมาแล้วเราก็แปลงค่าเลยแปลงค่าของส่วนสูงเนี่ยจากเซนติเมตรให้กลายเป็นเมตร หรือว่าใครบอกว่าครูหนูไม่อยากมาแปลงค่าแบบนี้หนูรับค่าเป็นจุดทศนิยมเลยได้ไหมหนูหารค่าออกมาเป็นทศนิยมเองเลยได้ไหมก็ได้เราก็ประกาศค่าเนี่ยให้เป็นโฟร์แล้วก็เขียนในวงเล็บหรือว่าในฟันหนูของเราไว้ว่ารับค่าเป็นเมตรนะ ให้เขากรอกค่าเป็นเมตร เสร็จแล้วก็ มาคำนวณก็คือสูตร BMI เท่ากับ น้ำหนักหารด้วยส่วนสูงยกกำลังสองก็คือ m คูณ m ของเรานั่นเอง แล้วก็แสดงผลค่า BMI แล้วก็จบการทำงาน เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะเริ่มไปเขียนโปรแกรมกันนะ หลังจากที่เราเรียนทฤษฎีเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรม <coughs> หลังจากที่เราเรียนเกี่ยวกับทฤษฎีในการเขียนโปรแกรมภาษา Python นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มลงมือปฏิบัติการเขียนโปรแกรมภาษา Python กัน เราจะเขียนเป็นโปรแกรมภาษา Python แบบออนไลน์นะครับ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนเนี่ยเข้ามาที่ Google แล้วก็พิมพ์ได้เลยว่า Python ออนไลน์ เสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียนเนี่ย เลื่อนลงมาแล้วหาที่เขียนว่า repeat นะครับ ตัวนี้Python repeat นะครับ เราเข้ามา ก่อนอื่นเลยเนี่ย เดี๋ยวเรามาย้อนความหลังกันก่อนว่าการเขียนโปรแกรมภาษา Python เนี่ย เราจะเริ่มตั้งแต่คำสั่ง print เดี๋ยวครูจะเริ่มตั้งแต่คำสั่ง print เลยนะ print p print แล้วก็วงเล็บ ถ้าต้องการให้แสดงเป็นข้อความ ตอนนี้ยังไม่ได้รับค่าเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราจะให้แสดงเป็นข้อความ เมื่ออยู่ในข้อความให้ใช้คำสั่ง double quote หรือว่าฟันหนูของเรานั่นเอง แล้วก็พิมพ์ได้เลยว่าจะให้แสดงข้อความว่าอะไร สมมติว่าครูจะให้แสดงชื่อครูนะ แป๊บนึงนะครู ชื่อ แล้วก็กดรันได้เลย กดรันตัวสีเขียวๆนะ ตอนนี้ก็รันแล้วก็แสดงผลออกมาแล้วนี่ไง เห็นไหมเอ่ยว่าจะมีครูชื่ออะไรเนี่ยก็แสดงผลออกมา อันนี้คือคำสั่ง print นะ ต่อมาเราจะใช้คำสั่ง input กัน เริ่ม input ก่อนนะ เราก็ต้องก่อนจะ input เนี่ย เราต้องประกาศชื่อตัวแปรขึ้นมาหนึ่งชื่อ สมมติว่าครูประกาศตัวแปรคำว่า name name คือรับค่าชื่อใช่ไหม รับค่าก็ต้องเครื่องหมายเท่ากับกำหนดค่าตัวแปรด้วยเครื่องหมายเท่ากับ name เท่ากับ input เราก็ input รับค่ากันมาก่อน แล้วก็วงเล็บ เราต้องการแสดงข้อความอะไรไหมสมมติว่าครูเนี่ย name เนี่ยครูต้องการให้เขากรอกอะไร หรือว่าให้เขาพิมพ์อะไรเนี่ยเราก็พิมพ์ใช้เครื่องหมายฟันหนู หรือว่า double quote ของเรานั่นเอง ครูจะพิมพ์ว่ากรอกชื่อ เขาจะรู้ว่า name เนี่ยให้เราเนี่ยทำอะไรอันนี้ก็ให้กรอกชื่อ แล้วก็คำสั่ง print ให้แสดงผลลัพธ์ออกมา ปริ้นใช้ฟันหนูนะเหมือนเดิมให้ปริ้นคำว่าชื่อ ชื่อจะได้รู้ว่าข้อความที่เราปริ้นออกมาเนี่ยเป็นข้อความว่าอะไร เราก็ใช้คอมมา แล้วก็ตามด้วยตัวแปร เดี๋ยวลองมารันกัน เห็นไหมก็จะขึ้นคำว่ากรอกชื่อแล้ว ตรงสีขาวเนี่ยก็ให้เราพิมพ์ เอาแค่กรอกชื่อนะ ตอนนี้ครูพิมพ์ชื่อครูแล้ว JIRAKIT แล้วก็ enter หนึ่งครั้งเห็นไหมว่ามันก็จะปริ้นออกมาปริ้นคำว่าชื่อ JIRAKIT เห็นไหมก็จะมีการปริ้นออกมา โดยคำว่าชื่อเนี่ยมันก็จะมาจากเครื่องหมายฟันหนูตรงนี้ของเรานั่นเองที่เราได้ใช้เครื่องหมายฟันหนูเนี่ยให้มันแสดงออกมาว่าเป็นชื่อนะให้แสดงข้อความนี้ ตอนนี้ได้แล้วนะ แต่ถ้าสมมติว่าครูหนูอยากให้ครูเนี่ย เอารับค่าตัวเลข จะรับค่าตัวเลขเลยนะ สมมติว่า ต้องการเลข สมมติว่าเลขก็ประกาศตัวแปรเป็น number เท่ากับ ตัวเลขของเราเราก็จะใช้ int ประกาศเป็น int เลย int วงเล็บแล้วก็รับค่าเข้าก็ใช้คำสั่ง input แล้วก็วงเล็บ แล้วก็ข้อความอยากให้เขากรอกข้อความอะไรแล้วก็พิมพ์ไปกรอก ตัวเลข ให้เขากรอกตัวเลขนะ เสร็จแล้วแล้วก็ปริ้น ให้มันแสดงผลลัพธ์ออกมาปริ้น ตัวเลข ปริ้นตัวเลข จะใช้ตัวแปร มาต่อเนี่ยต้องใช้เครื่องหมายคอมมา แล้วก็ประกาศตัวแปรได้เลยเอาตัวแปรมาใช้ ชื่อตัวแปรต้องตรงกันนะ แล้วก็กดรันใหม่อันนี้ก็ให้กรอกชื่อใหม่แล้วก็กรอกชื่อ กรอกชื่อ ก็แสดงชื่อต่อมาเขาบอกให้เราเนี่ยกรอกตัวเลข กรอก12 enter มันก็แสดงผลเป็นตัวเลขออกมา ต่อมาเมื่อกี้เราใช้เป็นอะไรเอ่ยจำได้ไหม เราหาค่า BMI เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมา พิมพ์โปรแกรมหาค่า BMI กันหลังจากที่เราหารหัสลำลองเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เขียนผังงานหรือว่าเขียน flowchart ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเราก็จะมาเริ่มเขียนกันเลย ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องรับค่าส่วนสูงก่อนหาค่า BMI เราต้องรับค่าส่วนสูงรับค่าส่วนสูงแล้วก็ประกาศตัวแปรของค่าส่วนสูงก็คือ height h e I G H T รับค่าส่วนสูงเท่ากับรับค่าเป็นแบบไหน เป็นแบบจำนวนเต็มก็เป็น int เราก็ประกาศเป็น int นะ int แล้วก็วงเล็บ รับค่าข้อมูลเข้าก็คือ input input แล้วก็วงเล็บ เราต้องการให้มันแสดงข้อความอะไรก่อน เขาจะได้รู้ว่าให้เราเนี่ยให้เขากรอกอะไร หรือกรอกข้อความอะไรเราก็พิมพ์ข้อความทิ้งไว้ให้เขา โดยใช้เครื่องหมาย double quote หรือว่าฟันหนูนั่นเอง เราก็พิมพ์ไปเลยว่ากรอกส่วนสูงกรอกตัวเลขส่วนสูงกรอกตัวเลขส่วนสูง หรือว่ากรอกส่วนสูงก็ได้ กรอกส่วนสูงแล้วก็รับค่าน้ำหนัก รับค่าประกาศค่าตัวแปรรับค่าน้ำหนักนะรับค่าน้ำหนักแบบไหนถ้าเป็นตัวเลขเหมือนกันแล้วก็ประกาศเป็น int พอประกาศเป็น int เสร็จปุ๊บ แล้วก็ input เรารับค่าเข้าใช่ไหมก็ต้องเป็น input วงเล็บ กรอกน้ำหนัก เราก็บอกให้เขาเนี่ยกรอกน้ำหนักนะกรอกส่วนสูงแล้วก็กรอกน้ำหนัก กรอกน้ำหนัก เมื่อได้ส่วนสูงกับน้ำหนักเสร็จแล้วเนี่ยจำได้ไหมเอ่ยว่าเราต้องทำอะไรก่อน แปลงค่าจากส่วนสูงที่เป็นเซนติเมตรเนี่ยให้เป็นเมตรเราก็ประกาศค่าตัวแปรเป็น m m เท่ากับ ส่วนสูงจากเซนติเมตรให้เป็นเมตรแล้วก็เอาตัวแปรส่วนสูงมา เราตัวแปรส่วนสูงมานะ แปลงจากเซนติเมตรให้กลายเป็น จากเซนติเมตรให้กลายเป็นเมตรก็ต้องหารด้วย100ตอนนี้เราแปลงจากส่วนสูงจากเซนติเมตรให้เป็นเมตรแล้วนะ ต่อมา มันก็ต้องคำนวณใช่ไหมเราก็ใช้สูตรคำนวณของ BMI สูตรของมันเราก็ประกาศตัวแปรก่อน BMI เท่ากับสูตรของ BMI ก็คือน้ำหนักนะ หารด้วยส่วนสูงยกกำลังสองแต่ว่าส่วนสูงเนี่ยต้องเป็นเมตรอันนี้เราแปลงมาเป็นเมตรเรียบร้อยแล้ว หารด้วยส่วนสูงยกกำลังสองแล้วก็วงเล็บก่อนให้ส่วนสูงเนี่ยมันคูณกันให้เรียบร้อยนะ เป็นเมตรก็คือ m คูณ m คูณ m คูณ m นั่นเอง เป็น m คูณ m เสร็จแล้วเนี่ยก็แสดงผลลัพธ์ออกมา แสดงผลลัพธ์ออกมาเราก็จะใช้คำสั่งฟันหนู double quote ของเรา แล้วก็พิมพ์ข้อความว่า ค่า BMI หรือค่าดัชนีมวลกายของเราก็ได้นะอาจจะขอใช้คำว่าค่า BMI มันดูมันสั้นดี เสร็จแล้วเนี่ย เราเนี่ยจะเอาคำสั่งของค่า BMI ที่เราคำนวณหาเสร็จเนี่ยมาแสดงผล ก่อนที่เราจะตัวแปรมาแสดงผลเนี่ย เราต้องใช้คำสั่ง หรือเครื่องหมายคอมมาแล้วก็เรียกตัวแปรมาได้เลยเป็น BMI นักเรียนสังเกตตรงนี้นิดนึง เวลาเราประกาศค่าตัวแปรหรือว่าเอาตัวแปรมาใช้เนี่ย ถ้าเราประกาศตัวแปรเนี่ยเป็นพิมพ์ใหญ่ เวลาเรียกมาใช้เนี่ย ก็ต้องเป็นพิมพ์ใหญ่ด้วยเหมือนกันนะ ต้องให้เหมือนกันแบบเป๊ะๆเลยนะ ถ้าสมมติว่าเราเรียกตัว B เนี่ย ตัว B ตรงเนี้ยที่บรรทัดที่4เนี่ยของคุณเนี่ยประกาศเป็น B ใหญ่ แต่ถ้าสมมติว่าตรงนี้เป็น B เล็กสมมติเป็น B เล็ก เรามาดูกันว่าโปรแกรมอาจจะทำงานได้หรือเปล่าเดี๋ยวกดรันนะ กรอกค่าส่วนสูง สมมตินะสมมติครูสูง 168น้ำหนัก 70 สมมติเด้อสมมติ เสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหมมันจะบอกว่าโปรแกรมของเราเนี่ย error นะ error ที่บรรทัดที่ 4เราไปดูบรรทัดที่ 4 นะว่าเราเนี่ย error ตรงไหนบรรทัดที่ 4 เนี่ยเราเปลี่ยนจาก B ใหญ่ใช่ไหมเนี่ย B ใหญ่ BMI เป็น B ใหญ่ แต่ตรงนี้เป็น B เล็ก มันก็เลย error เราต้องเปลี่ยนเป็น B ใหญ่เหมือนกัน ลองใหม่นะ เดี๋ยวครูจะลองรันใหม่นะ กรอกค่าส่วนสูง สมมติครูสูง 170สูงขึ้นมาอีก 2 เซน น้ำหนัก 65 ผอมลงผอมลง แล้วกด enter มันก็จะคำนวณออกมาให้เราเลย ตอนนี้ก็ยังผิดอยู่ อ้าวทำไมยังผิดอยู่ล่ะ Error ดูคำน้ำหนัก ตัวแปรน้ำหนักเนี่ยเราประกาศเหมือนกันหรือเปล่า เห็นไหมตัวแปรน้ำหนักเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน ครูประกาศข้างบนเนี่ยเป็นพิมพ์ใหญ่ แต่ตรงเนี้ยครูใช้พิมพ์เล็ก ก็เปลี่ยนเป็นพิมพ์ใหญ่เหมือนกัน ลองรันใหม่ โปรแกรม error ได้เหมือนกัน รันใหม่สูง 170สูง 170 นะ น้ำหนัก 65 ก็ enter ตอนนี้ก็แสดงผลค่า BMI ออกมาแล้วว่าค่าดัชนีมวลกายหรือค่า BMI ของคุณเนี่ยเท่ากับ 22.49 นั่นเอง สำหรับวันนี้นะครับ ก็ จบเพียงเท่านี้สำหรับนักเรียนคนไหนเนี่ยมีข้อสงสัยหรือว่าอยากสอบถามตัวคนไหนเนี่ยสามารถทักได้ทั้งในไลน์กลุ่มแล้วก็ไลน์ส่วนตัวได้เลยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ